เรียนคอมพิวเตอร์แล้วได้อะไรบ้าง สายป่าน
ถ้าถามว่าเรียนคอมแล้วได้อะไรบ้างนะคะ ก็จะได้แบบว่าเขียนโค้ด แล้วก็พวกภาษา C อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็แบบเรียงลำดับเหตุการณ์ของโค้ดอะไรอย่างนี้ให้ออกมาสมบูรณ์แบบแล้วก็สามารถใช้งาน
คอมพิวเตอร์จะเน้นไปทางด้านไหนบ้างหาคุณสายป่าน
คอมพิวเตอร์จะเน้นไปทางด้านผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ แล้วก็ พื้นฐานการตัดต่อ การผลิตสื่อดิจิตัลนะคะ แล้วก็ ออกแบบป้ายโฆษณานะคะ แบบพวกเครือข่ายอะไรพวกนี้ก็จะได้ทำเนาะ ก็แบบว่าเราจะได้แบบว่าฝึกการใช้ทักษะของคอมพิวเตอร์นะคะ
แล้วถ้าจบคอมพิวเตอร์ธุรกิจจะประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
ถ้าจบคอมแล้วนะคะ สามารถประกอบได้ทุกอาชีพเลยนะคะ แล้วก็ จะทำอะไรก็ได้ แต่เราจะยกตัวอย่างให้ก็จะมีแบบว่าออกแบบป้ายโฆษณา โปรแกรมเมอร์นะคะ อะไรแบบนี้ แล้วก็พวก graphic design นะคะ แบบว่า ช่างประกอบคอมอะไรอย่างนี้ ถ้าใครที่ถนัดด้านไหนก็ไปทางด้านนั้นได้นะคะ สามารถประกอบได้ทุกอาชีพเลยนะคะ
แล้วคอมพิวเตอร์ธุรกิจเปิดสอนกี่ระดับชั้นคะ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ จะเป็นของระดับ ปวช นะคะ แล้วก็ส่วน ปวส จะเป็นคอมพิวเตอร์ธุรกิจดิจิทัลนะคะ เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ รับตั้งแต่วุฒิม หก ปวช นะคะ แล้วก็วุฒิเทียบเท่านะคะ
สอบถามเพิ่มเติมได้เว็บไซต์นี้เลยค่ะ ไปเลย